คลิปนี้เราไปกันที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ หรือวัดหลวงพ่อแป๊ะ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ภายในวัดหลวงพ่อแป๊ะนี่มี รูปเคารพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย คลิปนี้เราไปเรื่องราวของเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนภายในวัดสว่างอารมณ์นี่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมมาที่วัดสว่างอารมณ์ ตอนนั้นวัดไม่สวยงามอย่างทุกวันนี้ แต่ที่ผมเห็นก็คือมี เจ้าแม่ตะเคียน มีทั้งต้นตะเคียนแล้วก็มีทั้งเรือเจ้าแม่ตะเคียน คนโบราณครับในการที่เขาจะ สร้างบ้าน ขุดเรือต่อเรือเขาใช้ไม้ตะเคียน นอกจากไม้ตะเคียนจะมีความคงทนแล้วเนี่ยยังมีความเชื่ออีกว่า ภายในต้นตะเคียนเนี่ย มีลูกเทวีนะครับซึ่งถือว่าเป็นนางไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก หลายคนนะครับ เล่าให้ฟังนะแฟนหนังสือแม่นาบอกที่ผมแนะนำ ให้มาที่วัดสว่างอารมณ์แล้วก็มากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยได้โชคลาภจริงๆเป็นเคล็ด ในการขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ บอกเลยว่า ควรจะเตรียมชุดไทยไป เตรียมไปก่อนเลยไม่ใช่ว่าถูกก่อนแล้วค่อยเอาไปถวาย ไม่ได้ให้แบบนั้นผมถือว่า เหมือนกับเป็นการที่ไม่เชื่อมั่นเจ้าแม่ตะเคียนน่ะ หลายคนนะที่ได้โชคลาภ ก็คือเอาชุดไทยไปพร้อมๆกับไปขอเจ้าแม่ตะเคียนในงวดนั้นเลย ปรากฏว่าสม สมหวังมากมายหลายคนนะครับ ฝากไว้นะครับเป็นเรื่องของ วิจารณญาณครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ